ถ้าเรามีธรรม ธรรมจะคุ้มครองใจเราค่ะ เวลาที่มีคนพูดว่าเมื่อใดที่เราประพฤติธรรม ธรรมจะคุ้มครองผู้ประพฤติก็เป็นเรื่องที่จริงนะคะ มีผู้คนสมัครเข้ามาหลายร้อยทีเดียวค่ะ แล้วเราก็อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าเสถียรธรรมสถานเป็นบ้านหลังที่สองของพวกเรา อยากให้คุณได้ให้รางวัลตัวเองบ้าง ทำงานมาเหน็ดเหนื่อยแล้ว การได้รับรางวัลหรือมีกำไรชีวิตก็เป็นเรื่องสำคัญในการเริ่มต้นที่ดีในวันปีใหม่ค่ะ มาใช้ชีวิตทบทวนส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ให้ใจรู้ตื่นและเบิกบาน ด้วยการทำงานทุกชนิด ด้วยจิตที่ว่างจากอกุศลกันเถิดนะคะ เวลาที่เราละอกุศลได้ แล้วมีพื้นที่ของใจที่จะทำกุศลให้ถึงพร้อม แล้วยังรักษาใจของเราให้ขาวรอบ นี่เป็นคำสอนที่เราทุกคนสามารถใช้ได้ในยุคปัจจุบัน แล้วก็ไม่ล้าสมัยเลยค่ะ เวลาเข้าทำงานวิจัยเรื่องสมองนะคะ เดี๋ยวนี้เขาเห็นว่าเวลาที่คนทำสมาธิ สมองจะทำงานได้ดี นอกจากจะไม่เสื่อมแล้ว ยังมีความทรงจำที่ดี หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย มาสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ หรือมาปฏิบัติธรรมในช่วงของชีวิตผ่องใส ที่ใครๆปรารถนา ตอนนี้เรายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่พื้นฐานแห่งการประพฤติธรรม และเมื่อใดที่เราประพฤติธรรม ธรรมจะคุ้มครองเรานะคะ สมัครเข้ามาได้เลยค่ะ เปิดเข้าไปใน Facebook ของเสถียรธรรมสถาน หรือว่าเว็บไซต์ เอส ดี เอส เว็บ ดอท โอ อาร์ จี นะคะ เรายินดีต้อนรับค่ะ ธรรมสวัสดีนะคะ
ร่วมธรรมะสวัสดีโดย เอ็ม เค Restaurant